สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้รักอยู่ที่ Cash and Carry นะคะ CCR CCA นะคะ เราก็จะเห็นว่าของนะคะไม่ได้ขาดนะคะ ของมันเยอะแยะมากมาย แป้งมันสำปะหลัง เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาซอสหอยนะคะ กลับไป เดี๋ยวขอเลือกของแป๊บหนึ่งนะคะ นี่มีนี่ด้วย ทุกอย่างแช่แข็งนะคะ หลายๆอย่าง พวกเนื้ออะไรเงี้ยต่างๆ นี่นะคะเราก็จะเห็นปูอัดด้วยนะคะทุกคน นี้พวกหอย พวกกุ้ง ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย แช่แข็งหมดเลยนะคะ ไม่มีแบบสดๆจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่ค่ะยังมีของเยอะอยู่เลยนะคะทุกคน มีพริกด้วย